ว้ายกองฟางเจ้ากองฟาง กองหญ้ากองหญ้าเปิ้นตัดหญ้าแล้วเปิ้นม้วนเป็นก้อนเป็นก้อน ปั้นพลาสติกไว้ไว้ให้สัตว์กินหน้าหนาวนะเจ้าเนี่ย แล้วเปิ้นนะ เจ็ดโมงแลงแล้วนะแดดแซ่แล่เนี่ยพอล ฮ้อนขนาดเลยวันเนี้ย เนี่ยเปิ้นปั้นเป็นก้อนไว้ก้อนไว้บ่ฮู้เด้อว่าเปิ้นเขียนสัญลักษณ์อย่างนั้นนี่นะ ตัวนี้นะ มันหมายถึงอย่างบ่ฮู้ของเปิ้นนี่ W ตัวเวนะภาษาเยอรมันเปิ้นฮ้องตัวเวนะนี่นะ W ภาษาอังกฤษนั่นนะนะ นะ เปิ้นแปลงเป็นก้อนเป็นก้อนไว้อะ อันนี้หญ้าเด้อหญ้าเด้อบ่ใจอันฟางเข้านะ ฟางเข้านะหำยางเนอะอันนี้หญ้าเจ้า เนี่ยเปิ้นตัดหญ้าจากเนี่ยในสวนหญ้าเปิ้นน่ะ ในหมู่บ้านแห่งหมู่บ้านหนึ่ง ก่อนจะถึงตำบลน่ะ หมู่บ้านกาสเวกอะแต่มันอยู่หลังเขาบ้านเฮานี่เอง มันเดินหากันได้อยู่ มันเดินไปตางรถก็ได้ เดินมาตางตรงนานี่ก็ได้บนเขานี่เจ้านะ ดูกล่องหญ้าเปิ้นตัดหญ้าไว้อะ